ผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับงาน Chill and Chill เอ่อ Sip and Chill Phuket นะครับงานปิกนิกริมทะเลนะครับบรรยากาศคึกคักเป็นอย่างมากครับ งานนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นงานจัดขึ้นนะครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับจังหวัดภูเก็ตครับเรียกได้ว่าถูกอกถูกใจสำหรับคอกาแฟเป็นอย่างมากนะครับโดยได้มีการจัดงานนะครับ Sip and Chill Phuket นะครับงานปิกนิกริมทะเลที่รวมคาเฟ่มากที่สุดในจังหวัดภูเก็ตมากกว่า ยี่สิบ คาเฟ่ดังทั่วเกาะนะครับให้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกาแฟได้มาลิ้มรสและมาปิกนิกท่ามกลางแสงแดดสายลมนะครับที่บริเวณสวนสาธารณะสะพานหินนะครับแล้วก็ลานป่าสนใกล้วอล์กเวย์ป่าโกงกางนะครับซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบ มีนาคมที่ผ่านมาครับภายในงานก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับเครื่องดื่มอาหารนะครับดนตรีนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมนะครับจากอควาเรียมแสดงพันธุ์สัตว์น้ำในจังหวัดภูเก็ตนะครับบริษัทนำเที่ยวนะครับและก็งานแสดงฝีมือนะครับรวมถึงนะครับใครที่พลาดงานนี้ต้องรอนะครับว่าททท.ก็จะมีการจัดงานดีๆแบบนี้ในวันไหนกันด้วยนะครับ